การอยู่อย่างเดียวดายโดยมีธรรมเป็นเพื่อนใจนั้น มันสบายใจดี ไม่ต้องไปทะเลาะเบาะแว้งกับปากคน ใจคน การอยู่อย่างเอกบุรุษ เอกสตรีนั้น ไปไหนมาไหนมันสะดวกใจดี ไม่ต้องมาเป็นกังวลทุกข์กับใจเขาใจเรา เข้าเป็นเรือพ่วง หัดอยู่ผู้เดียวในธรรมให้เป็น ใจก็จะเป็นสุข กิเลสนี้ ถ้าได้รบกวนจิตใจใครแล้ว อย่างน้อย คนนั้นนอนไม่หลับ หนักเข้าเป็นบ้าเสียสติ ฆ่าตัวเอง ฆ่าผู้อื่นให้ตายไปก็มี เกิดเป็นคนอย่าทำใจตัวเองให้เป็นกำพร้าธรรม ปฏิบัติให้ใจของตนเอง มีวิหารธรรม เครื่องอยู่คลองจิต จิตผู้มีวิหารธรรมคลองใจแล้ว ผู้นั้นจะไม่เป็นทุกข์ จิตใจของผู้นั้นจะอยู่อย่างสุขคติ แม้ตัวยังไม่ตาย หลวงปู่จันเรียนคุณวโร เล่าถึงแนวทางที่องค์หลวงปู่ชอบฐานสโม ให้พระเณรและแม่ชีในวัด ได้ปฏิบัติในฤดูหนาวไว้ดังนี้ หลวงปู่ชอบ ท่านจะไม่ให้พระเณรเถรชี ในวัดก่อไฟผิงแก้หนาว ท่านจะให้ลูกศิษย์แก้หนาว โดยการเดินจงกรมให้มากๆ เพื่อปลุกเร้าธาตุไฟอบอุ่นร่างกาย เว้นไว้แต่พระเณรเถรชีรูปนั้นๆ มีอาพาธรบกวนธาตุขันธ์ ท่านจึงจะอนุญาตให้ก่อไฟผิง องค์ท่านเทศสอนลูกศิษย์ว่า ถ้ามัวแต่พากันมานั่งสุมหัวผิงไฟ มันก็จะสุมหัวคุยกันตามประสากิเลสกิโล มันจะพาคุย เรื่องที่คุยกัน ก็มีแต่เรื่องกิเลสตัณหาลามก คุยกันแล้วก็ไม่พากันทำความเพียร เดินจงกรมภาวนา พอดึกค่อนคืน ก็ง่วงเหงาหาวนอน ต่างคนต่างคลานเข้ามุ้ง ไปนอนกอดอีสาดอีหมอนทั้งวันทั้งคืนไปเฉยๆ เอะอะขึ้นมาพออากาศหนาวนิดๆหน่อยๆ มันก็จะพากันเตรียมก่อไฟผิงอย่างเดียว มัวแต่ห่วงร้อนห่วงหนาวอยู่อย่างนี้ เวลาไปอยู่ในป่าในเขา เจออากาศที่มันเย็นหนาวมหาโหดแล้ว มันจะไม่พากันแข็งกระด้างค้างตายกันหรือ ต้องฝึกฝนตนเองให้อยู่ได้กับทุกสภาพอากาศสิ ฝึกตนเองให้อยู่กับร้อนให้เป็น อยู่กับเย็นให้ได้ ถ้าอยากอยู่สบายจริง ต้องอยู่กับทุกข์ให้เป็น เอาทุกเวทนานั่นแหละ มาฝึกฝนจิตใจของตนเอง ให้เข้มแข็ง ถ้าหนาวมาก ก็อย่าไปนอนขด ถ้านั่งภาวนาอาการเหน็บชามันก็จะเกิดเร็ว เวทนามันก็จะ โหมใจอย่างหนัก ให้เดินจงกรมเอา เดินให้มากๆ เดินให้นานๆ เดินเพื่อปลุกเร้าธาตุไฟ ให้มาช่วยสร้างความอบอุ่นแก่ร่างกาย หัดมีปัญญาตั้งแต่หนุ่มแต่น้อยสิ เฒ่าชะแรแก่ชราแล้ว มันจะได้ไม่โง่เง่าเต่าตุ่น จะได้เอาสติปัญญาที่ตนฝึกฝนอบรมมา ไปบอกสอนคนรุ่นหลัง เพื่อสืบทอดปัญญาต่อๆไป ถ้าพูดถึงเรื่องกามแล้วมันไม่เคยเว้นหน้าผีหน้าคนไหนสักคน คืนแรกที่หลวงปู่ชอบ ท่านพาคณะมาพักภาวนา อยู่ที่วัดร้างป่ากะเหลี่ยงปางไม้แดง เวลาประมาณราว2 ทุ่ม ขณะที่องค์ท่าน กำลังนั่งภาวนาอยู่นั้น ปรากฏมีผีผู้หญิงท้องแก่นางหนึ่ง เข้ามาหาองค์ท่านในนิมิต ผีผู้หญิงท้องแก่นางนี้ เข้ามาหาองค์ท่าน โดยมีเจตนามุ่งหมายยั่วยวนองค์ท่าน ให้มีจิตคิดปฏิพันธ์กับนางทางด้านกามคุณ ผีท้องแก่นางนี้ พูดพร่ำรำพันว่ารักใคร่ชอบพอท่าน อยากจะได้ท่าน มาเป็นคู่ผัวตัวเมียกับมัน ผีบ้าตัณหานางนี้ ได้แสดงมารยากลกามยั่วยวน เพื่อที่จะให้ท่าน มีจิตคิดยินดีกับมันในทางกามราคะ องค์หลวงปู่ชอบเห็นผีท้องแก่นางนี้ มาแสดงมารยากามราคะเช่นนี้ ท่านเกิดความสมเพชในการกระทำของมัน องค์ท่านว่าให้มัน อีผีบ้า มึงสิไปเอาผู้ใดเป็นผัวหมด กูเป็นพระอย่ามายุ่งกับกู กูมาอยู่นี่เพื่อภาวนา บ่ได้มาหาเอาเมียเปรตเมียผี เมียคนกับผู้ใด มึงไปเดี๋ยวนี้ อย่ามารบกวนกูกับหมู่คณะ แทนที่นางผีตนนี้ จะกระดากอายในคำว่ากล่าวขององค์ท่าน แต่มันกลับแสดงความหน้าด้านของราคะ หมายจะเข้ามาถึงตัวขององค์ท่าน แต่นางผีนางนี้ กลับกระเด็นกระดอนออกไป ด้วยอำนาจตบะขององค์ท่าน ผีท้องแก่นางนี้เห็นท่าไม่ดี มันจึงผละหนีจากองค์ท่านไปในคำรบแรก นางผีท้องแก่ หนีไปได้สักพัก มันก็กลับมาปรากฏให้องค์ท่านเห็นอีก หลวงปู่ชอบท่านแผ่เมตตาให้ มันก็ไม่รับเอา เพราะจิตของมัน ถูกตัณหาราคะปิดกั้นธรรม สิ่งที่มันอยากจะได้จากท่าน คือเรื่องกามเท่านั้น ท่านว่า ตั้งแต่เราเห็นภูตผีปีศาจมา ทั้งดุร้ายอันธพาล หรืออ่อนน้อมถ่อมตน พอแผ่เมตตาให้ หรือไล่มันก็หนีไปแล้ว เราบอกเคยเห็นผีตัวใด หน้าด้านเท่ากับอีผีบ้าตัณหา อยู่บ้านปางไม้แดง ท่านว่า ราคะจิตของผีนางนี้แรงมาก จนเกินวิสัยที่ใครจะไปโปรดได้ จิตของมันถูกปกปิดดำมืด ไปด้วยกามราคะ องค์ท่านถามว่า ทำไมไม่รับเอาบุญกุศลที่เราแผ่เมตตาให้ ผีบ้ากามนางนี้บอกท่านว่า มันรักท่าน อยากได้ท่านมาอยู่ด้วย องค์ท่านเอือมระอากับมารยาของมัน จึงไล่ให้มันหนีไปด้วยอำนาจจิตของท่าน ท่านว่า ขึ้นชื่อว่ากาม มันไม่เคยเว้นหน้าผีหน้าคน นอกจากผู้ที่ก้าวข้ามเรื่องนี้ไปแล้วเท่านั้น มันจึงไม่สามารถมาย่ำยีหัวใจ ให้เป็นทุกข์ได้ เรายกเอาเรื่องกามราคะ ของผีนางนี้ มาพิจารณาในชั้นวิปัสสนา ต่อมาเราก็ถอนกามตัณหาราชาพาทุกข์ ออกไปจากจิตใจของเราได้ จิตเราพ้นกามอยู่ที่บ้านกะเหลี่ยงปางไม้แดงแห่งนี้เอง คำอธิษฐานตอนหลวงปู่ชอบฐานสโม ในอดีต ที่องค์ท่านเกิดเป็นพ่อค้าชาวลาว เมืองท่าแขก ซึ่งปัจจุบันนั้น เป็นเมืองเอกในแขวงคำม่วน สปป.ลาว ตัวเมืองตั้งอยู่ริมแม่น้ำโขง ตรงข้ามอำเภอเมืองนครพนม จังหวัดนครพนม ท่านบอก ในชาตินั้น ท่านได้มาทำบุญบูชาพระธาตุพนม ในชาตินั้น หลังจากท่านได้ถวายผ้ากับกัปปิยะนั่นก็คือเงิน เพื่อบูชาองค์พระธาตุพนมแล้ว ท่านได้ตั้งจิตอธิษฐาน ต่อองค์พระธาตุพนมว่า ขอข้าพเจ้า ได้ปฏิบัติจนพ้นทุกข์ ขอข้าพเจ้า ได้รู้แจ้งแห่งธรรมในพระศาสนา เวลาเห็นลูกศิษย์ทำบุญ หลวงปู่ชอบ ท่านก็จะบอกให้อธิษฐาน ถึงบุญในขณะที่จิต กำลังเกิดปิติในบุญที่ตนเองนั้น ได้กระทำลงไป คำอธิษฐานนั้นที่ท่านบอก ขอข้าพเจ้า อย่าได้ขัดสนในสินทรัพย์และปัญญา ไม่ว่าข้าพเจ้า จะเข้าสู่แผ่นดินใด ขอกายทิพย์กายหยาบในแผ่นดินนั้น เมตตาข้าพเจ้า เปรียบเสมือนลูกหลานญาติพี่น้อง นับตั้งแต่ชาตินี้ ไปจนถึงเข้าสู่พระนิพพาน